ท่านไปเป็นประธาน สมัยสมัยนั้นท่านยังไม่ได้พระครู หลวงพ่อประทวนนะไปผมไปเขาจัดเป็นปีแรกเนี่ยไปเจอปีแรกก็เจอ และพระคุณท่านอีกรูปหนึ่ง วันที่ก่อนวันรวมพระเนี่ยไปถึง กราบพระพร้อมการเจ้าข้า พระคุณท่านก็นั่งเฉย ไม่สนใจใคร รอบที่สองรอบที่สามก็นั่งเฉย ไม่สนใจใครไม่กราบ ทั้งท่านที่ท่านไปเป็นลูกกรรมแต่ท่านไม่กราบ ท่านก็นั่งเฉยประธานสงฆ์ พระอาจารย์นิคมท่านก็เลยจับไม้มาบอกมาถามท่านก็ไม่พูด ท่านก็เลยบอกให้เก็บรถกลับซะผมไม่รับ ท่านปฏิเสธไม่รับเพราะเป็นผู้ว่ายาก
เออวันนี้ยายดวนหาอยู่หากินมาทำบุญเขา
คนที่จะเตรียมใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์นะครับเตรียมให้พร้อมนะครับ
ปริวาสเด้อพี่น้องในวัด ตลาดเจียบ
วันนี้คนเยอะนะครับ ดอกไม้ธูปเทียน
ญาติโยมมาใส่บาตรเต็มเขาปริวาสเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับ
มาทำบุญกับยายดวนเด้อวัน
วันนี้อุบาสกบาสิกานะครับ
หลวงพ่อก็มามากมาย
นะครับ ให้ใส่ก่อนนะครับ พี่น้องค่อยใส่ตามทีหลังนะครับ
เต็ม
ให้แม่ชีใส่ก่อน
แต่โยมคนไหนที่ ยัง ไม่ได้มา ก็ขอเจริญพรโยมเด้อ ขอเจริญพรมารวมตักบาตรด้วยกัน จะจะไปมัวโอ้ยเจ้าค่อยมาวันหลังก็ได้ดอก ก็เลยบางทีงานก็ยุ่งไปนะยายนะโยมเนาะ เออก็เลยมีได้มาตักบาตรสักที จะหาโอกาส ก็หมายถึงทรัพย์ที่เป็นทรัพย์ภายในโยมจ้ะ ไอ้ส่วนทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทองข้าวของเครื่องใช้เลือกสวนไหลนา อันนี้เป็นทรัพย์สินภายนอก นะอันนี้เองใช้จ่ายไปก็หมดได้ เสื่อมได้สลายได้ ส่วนทรัพย์สินภายใน แต่ทรัพย์สินภายในนี่ก็คือเป็นคุณวิเศษเป็นคุณธรรม จากศรัทธาเนี่ยก็คือความเชื่อ ศรัทธามันก็มีภาษาทะคือความเลื่อมใส
จ้าหวัดดีจ้า
แต่ว่าสองตัวนิยมถ้าขาดปัญญาอะไรมันก็งมงายทันที
โอ้ยลูกพี่ไป เลยไปดอก
เป็นศรัทธางมงายเป็นศรัทธาให้เก่าฉักเข้าฉักออก <laughs> โยมเนาะเออคือศรัทธาที่คลอนแคลนโยมจะ ยักษะศรัทธาตถาคเต
โอ้ยก็วันหยุดเนาะ
อัจจราสุปฏิทิตังพุทธเจ้าท่านตรัสไว้โยมจะ
ก็รอวันนี้แหละ เนาะ
ศรัทธาตั้งมั่นในพระตถาคตของผู้ใด
อยากมาทำบุญเจนแหละแต่ว่ามันน่ะ
ไม่หวั่นไหว ก็คือศรัทธามั่นคง
ต้องรอวันหยุดเลย
ศรัทธามั่นคงศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญา
เด้อพี่น้องมาร่วมบุญกับยายดวนหาอยู่หากินเด้อจ้
ศรัทธาญาณสัมปยุต เป็นศรัทธาที่มั่นคงเป็นศรัทธาที่เข้มแข็ง
อนุโมทนา เอาตนรวมกันเด้อจ้า เขาปริวาสวัดตลาดเจียบ
ไม่มีความหวั่นไหวเหตุการณ์จะเป็นยังไง ข่าวสารบ้านเมืองจะไปในรูปแบบไหนใครจิตตื่นทำเชื่อก็เชื่อด้วยปัญญาดูก็ดูด้วยปัญญาอย่าเชื่อด้วยความอย่าดูด้วยความ
ตาก็เห็นหนดาไม่เห็นหนดาพี่น้องเอ้ย ทำบุญเขาปริวาส
ศรัทธาแต่ว่าขาดปัญญาโยมแต่ขาดปัญญาปั๊บแล้วก็ฟังก็ไปผ่านหู
วัดตลาดเจียบ ป่ารัง
เขาเรียกฟังฟังคือลมพัดผ่านหูเนี่ยเสียงวิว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 หนึ่งยุงมีดีที่แววขน หากใจต่ำเป็นได้แค่แทงคนย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมานะเห็นไหมล่ะ แต่ถ้าใจสูงเนี่ยเป็นมนุษย์มนะแปลว่าใจอุสยะแปลว่าสูง จึงแปลว่าเป็นผู้มีใจสูงโยมดูนกยูงมันงามเพราะขน คนอยากงามอย่างกันนั้นก็ต้องแต่งแต่ว่าก็อย่าลืมเอาศีลเอาธรรมไปแต่งจิตแต่งใจนะโยมเอ้ยจ้ะเอออย่าลืมเอาศีลเอาธรรมไปแต่งจิตแต่งใจ นะอย่าเอา โยมจะไม่มีใครจองได้ดอกรางวัลที่หนึ่งมันอยู่ที่บุญใครบุญมันนะแต่แต่โยมบุญถึงใครจะไปหามโยมได้ใช่ไหมเออ โยมบุญถึงใครจะไปหามโยมได้ด้วย ป่าดินที่ไหนก็จะไปตั้งไปกั้นไปหวงได้นี่ถ้าบุญของโยมถึงแล้ว นี่มันเป็นยังไงอยู่กับบุญเองได้ นะ
ตาออด
เออแต่ว่าถ้าขาดจะไม่ได้นี่ก็คือให้โยมปรารถนาให้
ตาออด หลวงพ่อจักองค์พระจักองค์
แปดสิบกว่ารูป
พบทุกปรารถนาทุกภพทุกชาติเลย
แปดสิบเท่าไรแปดสิบ
แปดสิบเอ็ดรูป
นะ
แปดสิบเอ็ดแปดสิบสอง
เออนี่แหละโยม
อืม อยู่ประมาณ
ข้อที่สองก็คือศีลธนัง จะมีศีลเป็นทรัพย์
ก็ดีอยู่ไอ้
ศีลของผู้ครองเรือนศีลของผู้ประพฤติ
โรงมันประชาสัมพันธ์ให้ได้ยังวะ
เออ
พรหมจรรย์
โอ้
ก็ได้ จาก
แต่ถ้า
ชาติพันธุ์
เลย
โยม
สถานีวิทยุ
แต่ถ้าโยมเป็นผู้ที่เข้าถึงคำสอน ของพระพุทธเจ้าแล้วโยมเอ้ยศีลของโยมประมาณไม่ได้เลย เช่นพระอรหันต์เนี่ยกันนี่